สวัสดีค่ะทุกคนมาค่ะ ปามาหาหมู่กินข้าวก่อนไปเฮ็ดงานค่ะ ตอนนี้เช้ามากนะคะ อาหารด่วน ทำแป๊บเดียวค่ะ สิ่งนี้ ข้าวก็อุ่น ข้าวหุงไว้เตรียมเรียบร้อย ไก่ก็สำเร็จ มาตำถั่วนิดนึงเช้านี้ หมูอบ อบลืม ไหม้แหน่จักหน่อยค่ะ ชุดใหญ่มาก อาหารเช้านี้ ตี 3:45 วิถีปลา ตื่นเช้า แจ่วถั่วฝักยาว เติมพลังนะคะ จะได้มีแรงไปสู้ชีวิต ไม่ได้เช็ดเตาแล้ว ไก่อบ ร้านเมนีนะคะ ไก่อบ มีโปรโมชั่นเรื่อยๆ 50% สงสัยโปรโมชั่นทุกเดือนค่ะ ผ่านร้านเมนีเนี่ยจะได้กลิ่นอบไก่ กรอบดี เพิ่มความเค็ม เติมกาแฟให้เลือดกันค่ะ ที่จริงน้ำเปล่าก็จะดีที่สุดนะ แต่ว่าด้วยเวลาที่กระชั้นชิดนะ ทั้งจะกินกาแฟ เดี๋ยวน้ำพกไปกินบนรถขณะเดินทาง ช่วงนี้เขาฤดูใบไม้ร่วงค่ะ พื้นถนนเนี่ยเริ่มแล้ว สีเหลืองๆ ใบไม้จะผลัดใบ จะเข้าฤดูหนาว พอฤดูหนาวก็ต้นไม้เหลือแต่กิ่ง ใบไม้ขึ้นอีกทีก็สิ้นเดือนมีนาโดยประมาณนะ จะเข้าหน้าหนาวแล้ว นอกจากจะสู้งานแล้วก็ต้องสู้กับหิมะด้วย สู้กับบรรยากาศที่หนาวเหน็บ ดีหน่อยที่มีบ้านที่แบบอุ่นนะคะเนาะ เข้ามานี่ใส่เสื้อแขนสั้น ใส่เสื้อแบบนี้ได้สบายเลย มันบ่ได้หนาวข้างในบ้าน อยู่ไหนก็สู้ชีวิตเนาะ เพื่อปากและท้อง เพื่อที่จะไปต่อกับชีวิต ดิ้นรนด้วยกันเนาะค่ะเนาะ ทุกคนเลย แต่ละคนก็มีทางดิ้นรนของตัวเอง มีทางที่แตกต่างกันไป กินไม่หมด ตี 3:57 จานเดียว กินยังไม่หมด งึดคนที่กินได้หลายๆ นะคะ เป็นนักกิน นักกินของแท้เลย ขึ้นลูกใหม่ คนขอนแก่นอีกแล้ว นักกินประจำขอนแก่น คนดัง คนดังค่ะ ขอนแก่นเนี่ย คนดังเยอะมาก ความสุขของคนเราเนาะ มีไม่ได้หลายอย่างในชีวิต ความสุขหนึ่งในนั้นก็คือการกิน ได้กินอะไรที่อร่อย ได้กินอะไรที่ทำให้ตัวเองแบบ มีความสุข แถมสร้างความสุขให้คนที่ได้เห็นด้วยนะคะ อันนี้บอกถึงช่องที่ปามักเบิ่งนะคะ เพิ่นกินแบบ ปารู้สึกว่า โอ้ ต่อสายตรงไปทางใดเนาะ อาหารนี่เนาะ เขากินได้หลายแท้เนาะค่ะเนาะ ปามาหาหมู่กินเท่านี้นะคะ เตรียมตัวออกไป ขึ้นรถไปทำงานก่อน เดินทางไปทำงาน การไปเดินทางไปทำงานช่วงนี้สบายมากนะคะ ชิลมาก ปาเป็นคนตื่นเช้า วันนี้ตื่น ขออภัย วันนี้ตื่นตี 1 ครึ่งนะ พยายามนอนจนถึงตี 2 เกือบจะครึ่ง ไม่ไหว นอนไม่หลับ ลุกขึ้นมา เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ยังไงก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ขอบคุณที่คอมเมนต์ทักทายกันนะคะเนาะ ขอบคุณที่เป็นเพื่อนกันมาหลายๆ ปี แล้วก็ยังติดตามกันอยู่ ขอบคุณพลังเงียบนะคะ ป้าก็ไปเป็นพลังเงียบให้หลายคนเหมือนกันค่ะ